หนูทุกข์เรื่องลูกทุกวันไม่เคยคุยกันเลยพอคุยด้วยแล้วเขาก็จะเอาตังค์อย่างเดียว แต่เขาไม่เคยห่วงไม่เคยถามหนูเลยว่าแม่เหนื่อยไหมไม่สบายหรือเปล่า กินข้าวยังเขาคิดผ่าน หนูไปมาทุกวัน
ขับต่อไปอีกยี่สิบห้า กิโลเมตร
ไม่ต้องไปคิด เลิกคิด เราให้เขาไม่ได้หวังเอาอะไรตอบแทนกลับคืนมาถ้าเราหวังเอาอะไรตอบแทนกลับคืนมาเราก็จะทุกข์แบบนี้แหละมันนั่งน้อยอกน้อยเนื้อต่ำใจทุกข์ไหมล่ะทุกข์เอาทุกข์แล้วทำไมยังไปทำยังไปคิดทำไมอ่ะ รู้หรือยังว่ามันทุกข์จากอะไรจากการยึดมั่นถือมั่นว่าลูกต้องเป็นไปตามความพอใจของเราเมื่อไม่เป็นไปตามความพอใจเนี่ยทุกข์ไหม ทุกข์อ้าวนั่นไงพิจารณาเข้าไปสิ นั่นน่ะเรียกว่าความทุกข์ เห็นโทษของมันหรือยัง เนี่ยตอนนี้ทุกข์ไหมทุกข์นั่นแหละโทษ โทษจากการอะไรจากการยึดมั่นถือมั่นว่าลูกเป็นของเราว่าลูกต้องเป็นไปตามความพอใจของเราว่าลูกต้องดีกับเราว่าลูกต้องคอยห่วงใยเรา ทุกข์ไหมทุกข์นั่นแหละโทษทำยังไงล่ะออกดิออก อย่าไปทุกข์ทำยังไง กลับมาฝึกสติอยู่ที่กาย มันจะเป็นยังไงจะเป็นจะตายยังไงเราไม่สนใจวางอุเบกขา มันขอถ้าเราให้ได้ก็ให้ได้ให้ไม่ได้ก็วางเฉย มันจะรักไม่รักก็ช่างมัน ไม่เกี่ยวกับเราเราอย่าไปมีตัวตนกับคนอื่น เรามีตัวตนกับแค่ตัวเองก็พอแล้วยังจะไปเอาเขามาเป็นอุปทานยึดมั่นถือมั่นอีกว่าเขาเป็นของเราต้องเป็นไปตามความพอใจแล้วไม่เป็นไปตามความพอใจล่ะเป็นไง นี่ไงทุกข์ไหมล่ะทุกข์ รู้เห็นไปตามความเป็นจริงมันจะเป็นยังไงปล่อยมันไปมันจะรักไม่รักช่างหัวมัน อย่าไปคิดถ้าคิดปุ๊บมันก็จะทุกข์ใจแบบเนี้ย เลิกคิดซะเออความคิดมาทิ้งความคิดมาทิ้งความคิดมาทิ้ง ความอยากได้อยากมีอยากเป็นมาทิ้งเห็นไหมมันเป็นตัณหาน่ะลองออกก็เปล่า ตัณหาคือความอยากอยากอะไรอยากให้ลูกรักเรา อยากให้ลูกเอาใจใส่เราไม่ใช่มาวันๆมาขอแต่เงินอยากไหมอยากแล้วตัณหานำไปสู่อะไร นำไปสู่อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น ยัดยึดมั่นถือมั่นว่าลูกต้องเป็นไปตามความพอใจของเรา ยึดยังยึดแล้วแล้วเมื่อยึดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเกิดภพ ภพคืออะไรความคิด หยุดคิดเรื่องลูกได้ไหมหยุดคิดเรื่องลูกไม่ได้เอามาเล่าให้คนนู้นฟังเอาไปเล่าให้คนนี้ฟังนั่งร้องไห้น้ำตาไหลนั่งน้อยใจลูกอยู่กับบ้านคนเดียวทุกอย่างทุกแล้วนั่นน่ะภพ อยู่ในหัวตลอดเวลาคิดอยู่ตลอดเวลาไม่หยุดไม่ถอยพอเวลาคิดเสร็จก็เกิดอะไร ทุกขเวทนา เกิดความทุกข์ความเศร้าหมองในใจอกุศลไหมอกุศล เอาเราจะคิดทำไมในเมื่อเป็นอกุศลหน้าที่เราต้องทิ้งอกุศลไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ไปเจริญกุศลไม่ใช่หรอใช่เปล่า เออนั่นน่ะภพเกิดแล้วเห็นไหมล่ะ แล้วภพนำไปสู่อะไรภพนำไปสู่ชาติใหม่ไม่ใช่หรอนั่นเกิดแล้ว แล้วเกิดตรงไหนอ่ะเมื่อกี้ความคิดเป็นกุศลหรืออกุศลเป็นอกุศลเป็นความเศร้าหมองเป็นถีนมิทะ ถ้าตายในขณะนั้นเกิดอะไรขึ้นกำลังน้อยเนื้อต่ำใจลูกตายไปเกิดอะไรขึ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเป็นที่ไปเอาไหม เอาเปล่า ไม่เอาไม่เอาอย่าคิด ถ้ามีคนพูดไม่ดีแรงๆใส่เราไล่ไปตายทั้งๆที่เรากำลังป่วย ทั้งทุกข์ทั้งแค้นค่ะมึงจะไปทุกข์ไปแค้นทำไม เขาเล่ามึงไปตายแล้วยังไงมึงตายหรือยังล่ะมึงก็ยังไม่ตายมึงไม่ตายแล้วมึงจะไปยินดียินร้ายกับคำคำไล่เขาทำไมล่ะ คนเนี่ยวันวันหนึ่งไล่กูไปตายไม่รู้กี่ครั้งกูยังไม่เห็นรู้สึกอะไรมึงจะไปรู้สึกทำไม คนเรามันหนีความตายกันพ้นเหรอ และคำถามคือเขาไล่มึงไปตายถ้ามึงไม่ตายมึงจะตายไหมล่ะ กูถามจริงๆถ้าเขาไล่มึงแต่มึงไม่ยอมไปอ่ะมึงจะตายได้ไหมก็ยังตายไม่ได้ คำถามคือเขาไล่มึงมึงจะไปตายตามเขาไหมล่ะไม่ไปอ้าวไม่ไปแล้วมึงจะไปสนใจทำไม พวกมึงอะมันติดอ่อนแออะกูบอกให้มันติดปลอบใจมันติดติดปลอบประโลมอะ พวกมึงอะต้องเจอกูด่าจะได้เข้มแข็งกันขึ้นมาบ้าง คำถามคือมึงจะไปใส่ใจคนอื่นทำไม ใครไล่มึงไปตายเออเดี๋ยวกูก็ตายไม่ต้องไล่ จบ ระวังแล้วกันมึงอะก็ตายเหมือนกันนะ เออกูไม่ต้องไล่มึงกูจะตายมึงอาจจะตายก่อนกูก็ได้ก็แค่นั้นน่ะ มึงจะไปเสียใจอะไรทำไมกูไม่เข้าใจ มึงจะไปอ่อนแอกับอะไรนักหนา ดึงสติสัมปชัญญะดึงความเข้มแข็งของตัวเองออกมาหน่อย ดึงกำลังจิตกำลังใจของตัวเองออกมาสร้างด้วยตัวเองสร้างข้างในจิตใจ อย่าไปสนใจคนอื่นอย่ามัวแต่ไปลุ่มหลงกับคนอื่น พวกมึงเนี่ยมันติดใครดุด่าอะไรนิดหน่อยทนไม่ได้จะเป็นจะตายร้องไห้น้ำตาไหลเสียอกเสียใจเดี๋ยวจะกระโถนตีกระบาลก็ให้ มึงจะอ่อนแออะไรนักหนา หัดมีกำลังจิตกำลังใจมีสติสัมปชัญญะมีความเข้มงวดเครียดคัดในตัวเองหน่อยบังคับบัญชาจิตใจตัวเองหน่อย มึงจะอ่อนแออะไรนักหนามึงจะยวบยาบยวบแยบอะไรนักหนามันเป็นอะไร ชีวิตมึงต้องพึ่งพาพึ่งอาศัยคนอื่นฟังวันๆฟังแต่คำชาวบ้านเหรอ หัดเข้มแข็งหน่อยไม่ใช่ใครพูดอะไรนิดหน่อยก็อยากจะเป็นจะตายใครพูดอะไรก็หน่อยนิดหน่อยเนื้อเนื้อต่ำใจมันเป็นอะไร ก็โถนตีเขาให้ เพิ่งเลิกกับแฟนมาไปมีคนใหม่แล้วค่ะแต่หนูทำไมถึงเจ็บทุกขนาดนี้คะร้องไห้ตลอดเวลาก็มึงไม่ปล่อยวางไง มึงปล่อยวางสิมีสติ รู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะอย่าไปยินดียินร้ายกับมันอีกมันทำกับมึงขนาดนี้ นั่นแหละเรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นมึงจำไว้เนี่ยแบบนี้เรียกว่าความทุกข์ จำได้ไหมจำไว้จำใส่หัวกระบาลตัวเองว่าให้มั่นๆ จำใส่หัวกระบาลตัวเองว่าให้แน่นๆนั่นแหละเรียกว่ากองทุกข์ นั่นแหละมึงเห็นหรือยังว่าความทุกข์เป็นยังไงมึงจำไว้รสชาติของความทุกข์ ยังไม่ได้เศษเสี้ยวกระภาคเดียวความทุกข์ทุรนทุรายจะเป็นจะตายร้องไห้น้ำตาไหลตลอดสังสารวัฏอันยาวนานที่มึงผ่านพ้นมา แล้วมึงจำไว้ว่าการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักมึงจำไว้ใส่หัวกระบาลไว้ให้แม่นเลยว่ามันหนักหนาสาหัสขนาดไหน วันวันไม่อยากทำอะไรอยากแต่ร้องไห้น้ำตาไหลคิดแต่คนเก่าคิดแต่คนใหม่คิดแต่ว่าทำไมเขาต้องทิ้งเราไปทำไมเขาต้องไปมีคนใหม่นะมึงจำไว้ว่านั่นมันคือความทุกข์ มันหนักหนาสาหัสขนาดไหนมึงจำไว้นั่นน่ะจำไว้ให้แม่น มึงจะได้ไม่ไปหาเรื่องหาราวในการมีใหม่เพราะการมีผัวเป็นทุกข์ในโลก การมีรักเป็นทุกข์ในโลกมึงจำไว้ ถ้ามึงไม่อยากทุกข์มึงอย่าไปสรรหาความทุกข์แบบนี้มาอีกมึงอย่าไปมี เพราะการมีมันเป็นทุกข์ เนี่ยมึงจำไว้ถ้ามึงมีมีอีกมึงก็มีโอกาสในการจะกลับไปทุกข์แบบนี้อีก จำได้ไหมจำความรู้สึกนี้ไว้ให้ชัดๆนะจำความรู้สึกที่มึงเจ็บปวดทุรนทุรายจากการที่เขานอกใจมึงจำไว้ให้แม่น แต่จำไม่ใช่ไปจำเพราะมันเป็นความสะใจ อย่าไปจำโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายใครแต่ให้มึงจำไว้ว่ามันเป็นทุกข์ขนาดไหนในใจมึง มันร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายขนาดไหนในใจมึง มันทุรนทุรายดีดดิ้นขนาดไหนในใจมึงที่มึงเนี่ยพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักของตัวมึงเองจากความยึดมั่นถือมั่นว่าเขาจะไม่เดินจากมึงไปเขาจะไม่ทิ้งมึงไปเขาจะรักมึงคนเดียวนั่นแหละจำไว้ให้แม่น ดอกไม้ธูปเทียนเวลาไหว้พระมีความหมายว่าอะไรบ้างคะต้องมีไหมไม่จำเป็นต้องมีจะไม่ต้องไปใส่ความหมายเลยเท่านั้นนะไม่มีก็คือไม่มีไม่จำเป็น อยากมีก็มีไม่อยากมีก็ไม่ต้องไปไม่ต้องมีไม่เป็นไร พ่อแม่หวังว่าการบวชทำให้ลูกเป็นชายที่สมบูรณ์ และทำให้ โอ้ย เป็นญาติแน่นแฟ้นกับพุทธศาสนาการบวชทำให้พ่อแม่สมหวังก็เป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นั่นหนึ่งครับ ไม่จริงจ้าเพอเจอร์ การบวชไม่ได้เป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ มึงไปเอามาจากไหนคำสอนพระเจ้าสอนมึงตรงไหนข้อไหน ไปต่อมาดูหน่อย เพราะไปตั้งกันเองว่าการบวชเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ มันเลยเละเทะเปะเปื้อเปื้อนกันอยู่ทุกวันเนี่ยชีพหายวายป่วงอยู่ทุกวันนี้เพราะไปคิดว่าการบวชคือการตอบแทนทั้งทั้งที่อีตัวลูกไม่ได้มีศรัทธาในพุทธศาสนาเลย ไม่ได้เคารพศรัทธาในพระพุทธเจ้าเลย ไม่ได้อยากบวชด้วยซ้ำแต่เพราะแม่บีบบังคับแล้วไปตั้งกระแสกันว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ แต่ตัวอีตัวลูกไม่ได้มีศรัทธาเมื่อบวชเข้าไปก็ไปทำผิดผิดพลาดพลาด มึงอ้างแต่การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ทำให้โคตรเง่าสักราชมึงมีความแน่นแฟ้นกัน ทำให้โคตรเง่าสักราชมึงได้เข้าถึงคำสอนพระเจ้ามากขึ้นมึงเห็นแก่ตัวแต่เข้าไปทำลายศาสนา แต่ถ้ามึงมีจิตใจในการขวนขวายศึกษาในหลักคำสอนพระเจ้าบวชแล้วเป็นการดี บวชแล้วต้องการได้ยินได้ฟังคำสอนพระเจ้าแล้วจดจำคำสอนนั้นจนนำมาสู่การปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม เมื่อปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วจึงนำออกมาบอกสอนพ่อแม่ บอกสอนแก่ญาติสาโลหิตนี่สิเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุด มึงจะพูดช่วยกรุณาพูดได้ถูกต้อง ไม่ใช่เอาความเห็นแก่ตัวเอาความมักง่ายของครอบครัวมึงมาเป็นที่ตั้ง ใช้ไม่ได้ นี่มันสันดานมักง่ายเอาครอบครัวตัวเองเป็นที่ตั้งแต่ไม่เอาพระศาสนาเป็นที่ตั้ง ส่งคนคนหนึ่งที่ไม่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าเข้าไปทำลายศาสนา เพราะอะไรล่ะก็มึงไม่ได้มีศรัทธาแต่แรกในการบวชมึงบวชเพื่อแก้บนมึงบวชเพื่อต้องการตอบแทนบุญคุณแต่มึงไม่ได้เกิดศรัทธาเลย คนที่มีศรัทธาดีอยู่แล้วการบวชนั้นย่อมดีแล้วมีศรัทธาไปบวชเพื่อศึกษาคำสอนออกมาบอกสอนแก่แม่พ่อนี่สิเป็นการทดแทนบุญคุณไอ้ที่มึงพูดจะเรียกว่าเห็นแก่ตัว เอาแต่พวกพ้องของตนเอาแต่โคตรเหง้าสักการะตัวเองไม่สนใจคำสอนพระเจ้าไม่สนใจวัดวาอารามศาสนา มึงฟังนะเดี๋ยวกูจะได้ฟังใหม่พ่อแม่หวังว่าการบวชทำให้ลูกเป็นชายที่สมบูรณ์ ลูกมึงมึงยังไม่มีปัญญาสอนส่งไปให้พระวัดวาอารามสอน คำถามคือถ้าลูกมึงชั่วมึงเลวส่งไปเรียนหนังสือส่งไปศึกษาเล่าเรียนอบรมบ่มนิสัยมันจะไม่ไปชั่วในข้าพระเหรอกูถามแค่นี้ และทำให้เป็นญาติแน่นแฟ้นกับพุทธศาสนา มึงอยากแน่นแฟ้นกับพุทธศาสนามึงเดินไปวัดสิ มึงจะมาบังคับให้เด็กคนหนึ่งคนคนหนึ่งไปทำให้เขาแน่นแฟ้นกับศาสนาได้ยังไงมันมีอิทธิพลอะไร มันอยู่ที่สันดาน การบวชทำให้พ่อแม่สมหวังสมหวังเรื่องอะไรแล้วกูถามว่าพ่อแม่ต้องหวังอะไรหวังทำไม ในเมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าคาดหวังย่อมนำไปสู่การผิดหวังแต่มึงดันสอนให้พ่อแม่คาดหวัง การคาดหวังย่อมนำไปสู่การผิดหวังเสมอ เนี่ยปัญญาอ่อนอยากจะวิเคราะห์แต่วิเคราะห์ไม่เป็น โง่และอวดฉลาด มึงเลิกกันสักทีนะอีประเภทบวชเพื่อตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เนี่ย เลิกกันสักที มึงบวชมึงต้องศรัทธาในพระพุทธเจ้า พระองค์บอกว่าทำไมคนถึงบวช เพราะเขาเห็นว่าทางฆราวาสเป็นทางคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลี แต่การบรรพชาอุปสมบทเป็นโอกาสว่างต่อการบรรลุมรรคผลนิพพานเขาจึงขวนขวายในการเดินออกจากเรือนก้าวเข้าสู่ ก้าวเข้าสู่การบรรพชาอุปสมบท นี่ต่างหากคือสิ่งที่ถูกต้อง ยึดหลักคำสอนอย่าลึกการมโนภพภพของตัวมึงเอง เอาคำสอนเป็นที่ตั้ง อย่ามาเอาสันดานมึงเป็นที่ตั้ง ทำวินัยนี้พระพุทธเจ้าคนเดียวเท่านั้นที่สามารถบัญญัติได้คนอื่นอย่ามาเถินเสนอหน้าบัญญัติเอง ไอ้ลักษณะแบบนี้เรียกว่าบัญญัติเอง ไม่ใช่พระพุทธเจ้าบัญญัติ